เดือนก่อน
เอา
ได้เงินมาหน่อย
เฮ้ยสามไปหากลุ่ม
ผู้ใดเอากล้องเขาวเย็นมาให้กินอีกนี่
ที่นี้
กันสังคมอยู่คนแก่น
บ่ได้กินได้ล่ะปิดไว้เขาปิดไว้
มันมันหน่อย
ไปเข้าศูนย์
คุณแม่กล้องเขาวฮอนไม่ยนางหนึ่งไม่ไหมแม่ไม่ยนางน่ะเป็นคนจมไม่เพิ่นกินโอ้
หน่อย ก็มันยกมาน่ะเนาะแม่เต็งเออแม่ไต่ขึ้นเหรอยกมา
นี่แม่
แข็งแกได้เนาะ
จ้า
โอ้ยเอาอีกแล้ว
ใครอยู่เพิ่นแจกเงินอยู่
กูยังว่าเขานะเขาในอุ่น
เดี๋ยวเป็นเพิ่นบ่แจกเงิน
นั่นแม่เขากินเขาเก่ง
แข็ง
เมื่อคืนน้องบอกกับว่าอาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์เจ้าเห็นผู้บ่าวเก่าข่อยว่ามึงว่าอยู่หน้าหันมองเมื่อคืนกูไปซื้อแต่ว่ามึงบอกท้องเข้าไป
สัมพอแล้วว่าเขาแข็งแข็ง
มึง กูว่าบอกเหรอเนี่ยมึงเหรอ
เอา
กินข้าวแข็ง
พี่น้อง
งานเข้าแล้ว
เลย
เอาข้าวเย็นไหมมุข่อยกินแม่นาง
เอาอย่าในคว้ามันกินนะ
อืมอืม
บาดนี้แม่ใกล้มากินข้าวก็บ่หาข้าวไว้ให้เพิ่นกิน
มันหนึ่งเขาแบบหนึ่งเขาแบบไรนอนหนึ่งเหี่ยวออกโหดบ่นี่พะนะ
อันนี้ก็เข่าสองก้อนคุณเล็กนี่นะ
โอ้สงสัยงาน
นางเรียน
ข่อยไปซื้อแต่มาหุ้มคืนเนี่ยนี่ก็ว่าไอ้ไอ้ที่เจ้าเห็นผู้บ่าวเก่าข่อยว่าอันอันอันพอจะฝนมามาดอก
เข้าแล้ว
หัวข่อยก้อยเนาะข่อยไปหาผู้ว่าเก้าอ่ะล่ะนี่อุ่นๆนี่
อุ้ยไม่
นี่ข่อย
อ่า
เซี่ยว
ก็ตัว
กล้องนั้นเขาเอามาให้แต่ว่าคืนต้นมัน
ไม่ยี่บีทำนั่นล่ะนั่นฮะ เออ
เออ
ไอ้ก็ถึงไม่มันแข็งมามึงมา
มือแรง
เออหนึ่ง
พ่อคนบอกไปเป็นหนึ่งไม่หรอก
มือแรง
อืม
หนึ่งเขาแบบใดนอนนี่จังค่อยเป็นจังซี่นอน
คันคันมันเห็นหนึ่งคันมันหนึ่งเขาแบบนี้นะมือแรงอัน
มื้อเช้านี่
นี่นะ
หมอลำซิงมันโดดเสียงมึงไปอีกแล้วไปน้ำผู้บ่าวเก่าหมด
มื้อเช้านี่ว่าสิ
เอาไอ้ม้วนก้อนข่อยอยู่นี่มือเลย
เออกูดิแต่งเมียให้มันไม่หรอก
แขนคือว่าเอาเขาเนี่ยสิมันหลายพวกนี้แขนวางสิ
ไป โคตรเหลียวเว้ย
เตรียมก้อนกันแล้วเนาะ
เราเป็นผู้ใดบอกแสดงว่าท้องกินได้มื้อเช้ามันว่าสิ
ผู้บ่าวเก่าไหมว่าท่านเอาเขาห้อนให้กินไหมมันมื่อตัวเขาเย็นคามสองมือหุ่นไหม
เอาเก่ามาเต็มก้อนก็ว่ามาให้กินเนี่ย
มาติดโถว่ะ
สวัสดีค่ะยายแตน
มื้อเช้านี่ก็มาอีกสองกล้องนี่มื้อเช้านี่
น้องแฝดมาสับสูงกว่าจ้า
เออ
กล้องหน่อยกล้องหนึ่งกล้องนี้กล้องหนึ่งเช้า
ไปเราปั้นไปนะเราก็หน่อย
คือ
เออ
เอาแสดงว่าว่าเขามาอีกเลย
บอกเอามาเขาไปแล้ว
กูไปหาอัน
มันได้แล้วกินบ่
เราลีมาว่าจะมาให้มึงอยู่ในหำ
ไป
อืมเอาไก่ให้กล้องหนึ่งพุ่น
ไว้พ่อยเอาไปกินเบิดอะ
ไก่กล้อง
ของหวานอีกขนมให้
แขกว่ามันน่ะ ชื่อไม่กันเลย
อืมห่วงดอกยุ่มไข่น่ะ
เขากว้างหนึ่งเหรอ
มันก็สิไปจอดน้ำพอมันละ
เอาไปรุ่นงาน
เออเมื่อคืนนี่เพิ่นก็ไปอันเอาตำหุ่งน่ะไปสู้พ่อเพิ่นนี่หั่น
แต่มึงก็แซ่บ
ไป ไปแห้งอันไปกินได้หมักสุรินไหนหมักสุรินตำแค่ไหนสุรินเขาไปหากินที่สุรินจะเป็นเพชรเนี่ย
เขากินนั่นล่ะ
เออว่าสีโดนแต่แซ่บแล้ว
ทงไปพักกันไปกินขอทงนี่เมื่อคืนนี่
ทำหุ้งตลาดบ่ทำหุ้งกันร้าน
มันมีร้านเดียว
เตอร์ก็ได้กินดิเมื่อคืนนี่
เอาจับไป
บ่บ่
นอนได้ไหม
เจ้
เอาเต้ไปอันได้เสียงดังที่ที่ยังยังไกลไปกันมา
การ
อย่างซีซี
อามาก็ไปเบิ่งหมารับอากะโทรหาเนาะเป็นห่วงว่าชุว่าอันไปโทรมันเนาะมาอยู่ผู้เดียวแต่บ่รับเจ้าเราออกไปแกงเกได้
โทรศัพท์อยู่ในรถโทรศัพท์ไว้ใต้หัวรถ
อยู่น้ำน้ำเด้อ
ที่แรกมันคุยกัน
ไปไปจังไดกัน
ยาม
อยู่
ยามมันตกน้ำ
อยู่ข้างเคียง
มากินน้ำ
โทรไปมันบ่รับก็แสดงว่ามัน
ป้าไว้
แมน
วางโทรศัพท์
ข้างเคียง
ค่ะ
แล้วมันเริ่มหา
อ่ะ
อาก็บ่เคิดว่าอยู่ข้างเตียง
หาบ
บักปั้นสิ
เนี่ย
เยี่ยมมากๆอยู่
เอาน้ำออกไปกินทงตั้งแต่เช้าจนมาหอดค่ำมา สี่ทุ่มหนึงมันจะเอาออกน้ำออกไปเพราะยายนายหมูนั่นบ่มีน้ำกินหมดทุกคน
สมควร
เบิดมือ
เมื่อคืนนี่พอจอยได้จมไห้
ไว้เจ๋ไว้ไม่ได้ไว้เจ๋ของปั่น
บ้านไว้ใจบักปั้นบ่ได้เลย
แล้วมันจะออกไปเนี่ยเอาไปเอาออกไปเอาออกไปให้นี่
เข้าไปได้ยินเสียงพอวาง
กลับไป
มันเว่า
สั่นบ่กินข้าวเลย
ก็มาอยู่ไปเอาใช้ไปแล้วไปนอนอยู่เงี้ยคุณนี่เอา
ออกเอาน้ำออกไป
มันเว่าอยู่มันว่ามันหลับอยู่นี่
ไปปุ๊
ไปทากินอยุทงบุญ
ต้นมะขาม
เอาไปปุ๊เอาเอาไปปุ๊
พอได้แกงห่อข้าวหนึ่งปานละ
แก้วนี่แล้วมาหลับอยู่นี่ไหม
มาพวกเรามาเนาะมูนี่มา
มันนอนอยู่ต้นมะขามมันว่า
เอออยากนอน
เออ
อืมมันเมื่อยมันเมื่อย
มันอยากนอน
มันอยากนอน
มันเมื่อย
แต่
แฮง
มันเมื่อย
ว่ามันก็
มันเมื่อย
มันแยงอยากนอนแฮง
ปล่อยยังไห้มันแห้งกว่ามูล
แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ
น้ำกินบ่มีเขาอะ
ออกไปที่สาม
สวัสดีค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย
ไปฮอด
นิดหน่อยตื่นก่อนนั่งสินั่นให้เบิ้ง
ซ่อม.